ตอนนี้ก็กำลังขนไม้ขึ้นรถนะครับ แฟนคลับของเรานะครับมาวันนี้มาช่วยแฟนคลับนะครับ สวัสดีครับ Thomaskhunsหนุ่มโรงงานในอิตาลีนะครับ มื่อนี้มาซอย FC ตัดต้นไม้นะครับมื่อนี้ พอดี ทางอำเภอก็บอกว่าให้ตัดต้นไม้ที่มันติดถนนนะครับ ที่นี่ต้นไม้ข้างหลังผมนะครับมันใหญ่ บ่สามารถสิตัดคนเดียวได้นะครับ มื่อนี้ก็เลยต้องมาซอย FC ของเรานะครับ ตอนนี้ผมก็ ตัดพวกไม้น้อยๆออกจากโคนต้นมันนะครับ เพราะว่าให้สะดวกในการตัดต้นไม้นะครับ ที่นี่มันจะมีปัญหาคือว่า ต้นไม้นี่มันติดถนนนะครับ เวลารถผ่านไปผ่านมาก็จะเป็นอันตรายนะครับ FC ฝรั่งใจดีของเราก็มานะครับ อะไรนะดับเบิลป่ะ Bravo นี่ฝรั่งใจดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Bravo นี่ก็เป็นเครื่องมือนะครับ เครื่องมือไอ้ เลื่อยยนต์ที่เขาจะมาตัดตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ผมก็กับหมู่ก็ตัดเป็นชิ้นนะครับ เป็นชิ้นประมาณนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็หมู่ก็เอาให้ไปเผาอยู่บ้านครับ นี่ของขวัญก็ว่าเอาให้ไปเผาอยู่บ้าน เพราะว่าของแกก็บ่ค่อยได้ใช้นะครับ อันนี้ก็ประมาณ 2-3 มื้อนะครับ เผานะครับ ส่วนหนึ่งแกก็จะเอาไปบ้านนะ เพราะว่าย้านคนมาลักนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ถนน ก็หยุดคุยกันประมาณ 10-20 นาทีครับ เพราะว่าเพื่อนบ้านเขามา ก็เลยต้องหยุดเฮ็ดงานแป๊บนึงนะครับ นี่กิ่งไม้ก็ที่เอาไว้นี่นะครับ ก็ว่างๆแกก็สิมาจัดการเองนะครับ แฟนคลับของเรานะครับ วันนี้มาช่วยแฟนคลับนะครับ
Sì, sì.
ขนขึ้นรถก็ เพราะว่าย้านเขามาขโมยนะครับ อันนี้แกว่าใส่ผมอีกก็ มันก็
Ah, vedo.
บ่ได้ครับ ของผมก็เต็มครับ ได้ส่ำนี้ครับ
Anca Dennis scalda qua, qua legna.
No, sì, dopo poco lu.
เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็จะกลับบ้าน แต่เพื่อนก็ต้องมาทำเองนะครับ เพราะว่าต้องให้มันสะอาดนะครับ ข้างถนน เพราะว่าเขาสิจับนะครับ หรือว่าเขาสิปรับ ก็ต้องไม่ให้มันสะอาดนะครับ ข้างถนน แต่ผมก็ต้องกลับบ้านก่อน เพราะว่ามันค่ำแล้วครับผม Ciao Roby.
Grazie, ci vediamo.
Va bene, dai. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ